สวัสดีครับ Purim Pro Shop เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาเสนอนะครับเพิ่งเปิดตู้มาได้มาสองวงนะครับล้อ Advance เกงในนะครับคอสิบเจ็ดนะครับ กว้างเก้า off สามสิบแปดนะฮะเดี๋ยวดูกันก่อนแล้วกันอ่ะนะครับ สีเดิมๆของมันเลยนะครับมีขอบรอยนิดหน่อย เป็นของ rare item ไปแล้วนะ ชั่วโมงนี้นะครับ ขอบมีโดนนิดนึงนะครับเอาไปทำสีใหม่เอานะครับ เดี๋ยวด้านหลังดูด้านหลังไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เป็น Made in Japan นะครับ สิบเจ็ด นะครับ กว้างเก้านะครับ ออฟสามสิบแปด ทั้งสองวงนะครับ เห็นไหมเอ่ยอ่าโอเคนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสองนะครับ ศูนย์เจ็ดหก สามสองสามสอง นะครับ ของอยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ อย่างที่บอกไป ขอฝากไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ เก้าสิบ กำลังมา ราคาตึงมากนะครับ แต่รายการนะฮะคู่นี้สนใจก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรนะครับผม หรือว่า inbox เข้ามาในเพจนะครับ Purim Pro Shop นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไปก่อน ขอบคุณครับ